พี่น้อง ฮอดฮ่มหนองสาแล้ว นี่ต้นบักม่วงอยู่หนองสาสามต้นพี่น้อง ปีนี้บ่มีหน่วยเลยพี่น้อง มีแต่ใบอ่อนออกซุปีนี่ โอ้ย หน่วยย่อยยำยา หล่นลงในหนองกะพองนั่น ตึกแหถืกต้นบักม่วงเน่าพี่น้อง ปีนี้บ่มีเลยพี่น้อง ใบโลนเบิดเลย หนองสาน้อยๆ <laughs> พาพี่น้องไปฮื้อผักบุ้งนำกันครับ
หนึ่งตัว
นี่ก็หนึ่ง
อย่าหลุดเด้อ โอ้ย
โอ้ย เอาไปไหนเด้อเจ้า ก็เดี๋ยวตัวใหม่ ย่างอีก เฮ็ดจังซี่มันสิเอาปลาข่อนะ
อุ้ย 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 เอาเข้าได้บ่พี่นาง
ดึงต้นแหขึ้นไปไง
โอ้ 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 โอ้
ดึงอันนี้ขึ้นไป
สาวนั่งเบิ่ง
ว่ายังหลายอยู่ ต่ำอยู่
พี่นาง
บ่ย่านเปื้อนเนาะเว้ย บ่ย่านเปื้อนเนาะเว้ยเนาะ
เห็นปลา
เว้ย เออ
มันอยู่พี้วะ โอ้ ข่อยบอกแล้วว่าตัวใหญ่มันอยู่พี้ เกือบออก โอ้ย โอ้ย บ่ได้ตัว
ถ้าเบิ่งนะพี่น้อง
เดี๋ยว กระแตน้อยครับ ห่วย
เอา
มา บ่ เจ้ากะกำมันไม่หวิง มันบ่ใหญ่ปานใดดอกนะ ตัวบ่ใหญ่ปานใด ตัวเดียวซ้ำเลย
โอ้ย โอ้ย บ่ใหญ่
สาวอุบลนั่งอยู่พี้เด้อพี่น้อง พี่นาง พี่นางกับแฟนสาวอุบล ปลา
มาแทนบ่าวก่ำ ส่ง
ตัวแทนบ่าวก่ำ
โน่นเด้อ
เบิ่งเด้อพี่น้อง เพิ่นว่าปลาข่อมันสิตัวใหญ่ โอ้ย
กระแตเอาเด้อ
อย่าเด้อ มันสิหลุด
พี่น้อง
เดี๋ยวเพิ่นสิโยนให้พี่นางพี่น้อง
กระแตเอาอีกแล้ว
อุ้ย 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 อุ้ย
โซ่ดู
โอ้
เอาสอง
โอ้ย พี่น้อง คุณนะพี่น้องปลา
โอ้ย ใส่มันดู เฮ้ย พี่น้องเฮ้ย ตัวใหญ่ จักสิเฮ็ดหยังกินหรอกพี่น้อง พระอาทิตย์กำลังขึ้นพี่น้อง เบิ่งว่าสาวอุบลลาวเฮ็ดหยัง แหย่ตาจักหน่อย
สวัสดีจ้า สาวอุบลกำลังเฮ็ดเมนูปลาช่อนอบเกลือพี่น้อง
ปลาช่อนเผาเกลือพี่น้อง ปลาที่ตึกแหมื้อวานนี่แหละพี่น้อง เผาไว้ถ่าผู้ใด
เผาไว้ถ่ากระแตน้อย
เผาปลาไว้ถ่ากระแตน้อยกับบ่าวก่ำพี่น้อง มื้อนี้บ่าวก่ำกับกระแตน้อยสิมากินข้าวนำ หลังจากที่ไปตึกแหม่วนซื่นมื้อวานพี่น้อง พี่น้องใกล้สิสุกแล้วบัดนี้ ก็เลี้ยงกันลายไฟอยู่ ใกล้สุกแล้วพี่น้อง ไปจักหน่อยจังไปกินนำกันเนาะครับ เอ้า
สวัสดีจ้าพ่อแม่พี่น้องสุขุสุขคนที่ติดตามรับชมช่องสาวอุบลคนเขมราฐ มื้อนี้สาวอุบลมา กับกระแตน้อยกับบ่าวกำพี่น้อง
สวัสดีค่ะ
สวัสดี
เต็ม
และก็แฟนสาวอุบล
ครับ
สวัสดีครับ
อันสิพามากินเมียงปลาข่อเผาพี่น้อง
ที่ตึกแหหมู่บ้านแหละพี่น้อง <laughs> เต็มจอมื้อนี้เต็มจอสี่คนเลยพี่น้อง
ได้ปลาข่อมาเผา 3 ตัวนะ
เออ
เอ้ย
<laughs> ได้ตัวใหญ่ๆ
บ่ถือคนละโตนะครับ
<laughs>
ได้สามตัว
เพิ่นว่ามากินซุ่มแซวกันเพิ่นว่ามันจังม่วน
จังได๋สาวอุบลก็ขอขอบคุณที่เข้ามารับชมเข้ามาติดตามและให้กำลังใจสาวอุบลคนเขมราฐเด้อจ้าสาวอุบลก็ขอบคุณหลายๆเด้อจ้าเด้อ
ขอบคุณครับ
กินบ่สุภาพจังได๋ก็ขอโทษขออภัยหลายๆเด้อจ้าเด้อ มาจ้ามาแซ่บนะสาวอุบลจ้า
แล้วหรือบ่
นะครับแต่แล้วกันครับ
มาเลย
กิน
ที่ห้านี่เด้อพี่น้อง
ใส่มือแล้วพี่น้องมื้อนี้มันจังสิแซ่บ
ใส่มือเด้อจ้า
<coughs> โอ้ยขอโทษขออภัยพี่น้อง
เดี๋ยว อัน
โอ้เต็มจอ
จัดปลาเผาให้
<laughs> ยับดีๆก่อนพี่น้อง
อันพี่นางกับอ้ายพี่น้อง
เจ้าเห็น <laughs> เจ้าคือว่ายับกลับมาอีกกำ
โอ้ เห็น
สิบ่ได้นั่งตักอีหลีบ่
เอาเลยพี่นางเอาเลย
เมียนะตัก
<laughs>
เต็มจอ
กินหลายๆคนเพิ่นว่ามันจังแซ่บตัว
มันจังม่วนนำพี่น้อง
มันจังแซ่บพี่น้อง
แดดก็สิไล่หลังมาแล้ว จังได๋ห่อเมียง ก็สิก็ยังห่อเมียงปลานิ่นตัวเนาะเฮาห่อเมียงปลาคอ
โอ้ตอนนี้แจ่วเผ็ด
อ่ะพี่นางต้องกินนี่
ตอนนี้บ่เผ็ด เอ
อันพี่นางเพิ่นก็กินเผ็ดบ่ค่อยได้เด้พี่น้องบังคับเพิ่นมาเด้พี่น้อง
้ย ตุยตุยตุย <laughs>
ดีแล้วเรายังมาออกกล้องนำเราเป็นแม่ครัว
มาออกให้แน่บ่
ท้องเราบ่ดีพี่น้อง กินเผ็ดหลาย
ใส่กับหอม
แซ่บบ่พี่นาง
จังหอม
แซ่บบ่
เขาจะไม่ใหม่กว่าเนาะ
แซ่บอยู่
หึ
แม่น
น้ำจิ้มมันนี่เป็นตาซีดสัตว์
เก็บ เอามาแม่โอ้ ประหยัด เอาเขาก่อนเด้อพี่น้อง
เนาะ
ไอ้กำพี่นางยังไม่อีกเนี่ย
อ่อนละ
แล้วนั่งตักนี่วะ
เอาใหม่เอาใหม่
โอ้ผักอันนั้นเพิ่นเนาะนี่เนาะผักที่เพิ่นปลูกอยู่เฮียนเพิ่นเนาะนี่
แม่น
กำลังงามเลย เราปลูกใส่กล่องโฟมนะพี่น้อง
ครั้งแรกแล้วนี่
พี่น้องก็สิเห็นอยู่ดอกเนาะ
เอาออกมาให้กินเลย
แต่เจ้าของยังบ่ทันได้กินว่ะ
เจ้าของบ่ทันได้กินพี่น้องเพิ่นเอามาให้กินก่อนพี่น้องผักอันหยังก่อน
แม่น
ผักหยังก่อนพี่นาง
ซื้อมันอีหยัง
ผักไฮโดรโปนิก
ซื้อมันอีหยังก็เลดโอ๊กบ่
ไอ้
ยอดแดงๆ
บ่แม่นตัวนี้มันเป็นสลัดแดง
ผักอีหยังก่อนโอ้ยจะไม่ซื้อยากเนาะ
ปลูกใส่น้ำใส่กล่องโฟมนะพี่น้อง
ที่จริงมันก็เป็น
ผักไฮโดรโปนิกพุ่นนะ
ผักสลัด
แต่ว่าบ่ได้ปลูกลงดิน
บ่ได้ปลูกลงดินนี่พี่น้อง
ให้ปุ๋ยให้หยังทางน้ำนะพี่น้อง
สลัดแต่ว่ามันหลายสายพันธุ์
พี่น้องก็สิเห็นอยู่ดอกเพราะว่าอยู่ซ่องเพิ่นนั่นเพิ่นถ่ายลงให้เบิ่งอยู่พี่น้องให้เป็นกองโฟมให้เป็นห่านขึ้นอย่างดี
ไล่จกตัวใหม่ก่อน
เอาเลยพี่นางเอาเลย
งามงาม
แบบเนาะ
เอาตัวไม้โหลด <laughs> มันเป็นเพิ่นนี่ว่าที่คุบแล้วหลุด <laughs> ที่เจ้าปล่อยลงกันนะนำไปเอาอีกจนได้ <laughs> นำนะครับปุ่น <laughs> ยิบยากยิบเลยนะ ปูโหลดเด้อกับปุ่นย่างหลายอยู่เด้
ข้าวปุ้นห่อเมี่ยง
ข้าวปุ้นห่อเมี่ยง
ห่อเมี่ยง
ผักก็กรอบกรอบ แซ่บๆเนาะ
ผักสดๆเว้ยแล้วเด็ดแล้วก็มาต้องเก็บหยังก็ต้องเก็บตอนเช้านำแม่นบ่
เจ้า
เราสวยมากมันสิขมแล้วว่า
พาลงตัวนี้ตัวใหม่ของก็ลงตัวใหม่คือกัน
ลงโลด <laughs> ตัวใหญ่ก็ลงไปโลดนะ
จะมักทางหางบ่แม่นบ่
ว่ากินข้าวกับเมียมื้อนี้กับน้องสาวแซ่บเด้อครับแซ่บเป็นแซ่บครับคูณสองนั่งคู่กันนะ
ซุ่มแซว
เต็มกล่องเลยพี่น้อง
เอาผัก
ออกจะล้นนะจังหน่อย
ล้นกล้อง ผักมันเก็บมาสดๆมันละแซ่บเนาะมันกรอบดี
กรอบ
แต่เก็บมาแช่ตู้ไปจักหน่อยนึงมันก็สิเป็นอีกลายทางนึงนะ
มา
ผักบ่พอมีอีกอยู่
ไม่ผ่าน
ผักหลายโพดผัก
เอาเสื่องไว้
แซ่บ หวานเนาะ
เบิ่งเนื้อปลาข่อขาวๆมึง
กินตัวโผคำใหญ่ๆได้บ่เบิดได้สามตัวปานนั้นอยากให้ถือผู้ละตัว
ห่อ ห่อ
กินได้เด้อเอากลางออกอะ เอากลางให้ สมุนไปใช้บัด
นะอย่าไปล่อมันได้เอาไว้ก่อน มันสิมากวนในหมู่บ้านมาสู้นขากล่อง
กินได้เด้อ เอากลางออกให้เด้อตัวนี้
เค็มมันหวานดีของเรา
พี่นางอย่าไปหลงจำแจ่วนั่นตัวนี้
โอ้ยเราแน่นอนใช่ไหม บ่ลง
มันต้องห่อใส่ผักหอมนำ
จังแซ่บนะพี่นาง
หอมอีหยังผักซี่หรือมั้ง
หอมสิ
หอมซี่
มันจังได้กินผักหอมซี่จักหน่อยเนาะ ผักมันหลายไปจักสิเอาผักหยัง
แต่ที่จริงก็ใส่กับหอมสะระแหน่เนาะ
ใส่กับสะระแหน่ก็แซ่บหอม
เนาะ
อันนี้เฮามีแต่พวกผักกาด สดสดคือบ่าวคำ
สดเลย
โอ้ย
บ่ย่าน
สดด้วย
อยู่ไว้ บ่ได้แซ่บจ้องพี่น้อง
ทางไหน
ก็มันซ่อนผู้เพิ่นกินได้อยู่สดได้
โอ้กลางกลาง บ่ดีบ่ได้เด้
เสียงแบบแจ่วหั่นแหละ เล่มกลางพี่น้องเล่มกลาง
นี่ละหัวมันหมองแซ่บ
แซ่บหลาย
เออ บ่แม่นหลอกกินบ่ <laughs> หัวมันแสบบ่นะ
ขอแก้มมันก่อนให้หมองแซ่บ
ผักอันนี้เนาะพี่นางอาม่านี่กรอบแซ่บอ่ะ
มันความฉ่ำน้ำตอนเช้า
แค่ต้นเดียวเด้อนี่ ต้นเหง้าบักใหญ่หนึ่งเลย กอบักใหญ่หนึ่ง ถ้าเฮ็ดดีๆ ถ้าปลูกดีๆ มีตลาดส่งนี่เนาะ ได้เด้อเนาะ
โอ้ เอาหางผู้เดียวเลย
จัดเลย
ไปกินก็จะบ่พอแล้ว
มีตั้งสามหาง ถ้ากินซุมื้อก็สิบ่พอแล้วเนาะ เดี๋ยวไปขายดิ
มันปลูกให้โรงเรือนดีๆ
มันงามนะเด้อ ทั้งมันสะอาด มันบ่ได้เกลียขี้ดินขี้ดอน มันอยู่ทั้งห่าน
แซ่บดีพี่น้อง
แซ่บเทิงอาหาร แซ่บเทิงบรรยากาศ แซ่บเทิงกินหลายคน
น้ำจิ้มได้รสชาติ
อาย
เปรี้ยวหวานเข้ากัน
แม่น
ไก่กับขันให้บรรยากาศ
ไก่คือมาขัน
เอาโลด เออ เอาไปโลด บ่ได้เอาจานมาฮองเนาะ มันจังนั่น
หม่องมันแซ่บอยู่พี้
พุงมันวะ
หนักก็ใส่
โพนมันบ่
ใส่ปลาข่อ
ตกใส่ครับ
เอาเลย
มันยังฮ้อนวะ อันนี้นี่ซอส
ฮ้อนดิ
ฮ้อนจังได๋ ย่างแล้วก็มาเลยเว้ย
นี่
ย่างแล้วใหม่ๆ พี่น้อง
นี่ตัวมันแซ่บครับ นี่
เออ
โอ้โอ้
มันอันอีหยังเกาะ
อิหยังครับ
ดีมันเนี่ยมันสิบ่ขมบ่ ดีปลาเนี่ยมันบ่ขม แซ่บคือดีงัวได้
เอาเพิ่นยังว่าตั้งแต่หมากมะระก็ยังกิน
ถ้าไปกินกับข้าวละซองมันสิ แซ่บทุกอย่างดิ กินกับข้าวละซองมึงดูดิ
ไหลทางหลัง
แค่นี้
เอาขึ้นมาเลยนะ
เดี๋ยวสิร้อยเอาอันข้าวปุ้นไปก่อน
นั่งลงหลุมบ่ คือโตน้อยๆ กว่าหมู่ ตกหลุมอะ
สาวบนปูก็หมู่
น้ำเธอกระดูก
แต่น้อย ตัวน้อยก็หมู่
แล้วนั่งอยู่หลุมบ่จ๊ะ นั่งอยู่ไฮ่นานะพี่น้อง มันมีฮอยรถไถรถเกี่ยวเนี่ย
เพิ่นกับผู้น้อยก็มุยเลยพี่น้อง พี่นาง
บอกให้นั่งตักบ่าวคำเถอะ มันยังติดสูง
คนผู้น้อยเนาะ
น้องแซ่บมันอยู่ไสก็
ขี้ผูนี่บ่ ไอ้กำนี่เอาบ่นี่
เอาไปแล้วรถข่อยย่านมันถืกดีมันนะ คันถืกดีปลานี่ โอ้ย ขม
แซ่บแซ่บพี่น้อง
โอ้ย บ่แซ่บคือดีงัว
ปลาตึกมาจากหนอง
ตึกปลากับม่วนเป็นม่วนพี่น้องเอ้ย หนองน้อยๆ ว่ามันปลาขังไว้น้ำข้นๆ
คันตึกบ่ได้จักสิว่าจั่งใดเนาะ
เว้าไว้ก่อนว่าสิกินปลาเผา
แฮงย้าน
บ่ได้ ได้
แฮงย้านบ่ได้เลยพี่น้อง เว้าไว้ก่อนว่าไปตึกแหมาเผาปลาว่าซั่นได้บ่น้อวะ ใกล้แน่ได้อยู่
ไปตึกกันเกิดบ่มีปลาก็บ่ได้เด้ ว่าปลาขังไว้เด้
เว้าไปแล้วเด้
ปลาหนองน้อยๆ หนึ่งขังไว้อยู่นะ ไปตึกเอามันบ่ได้ยากเลยนะ
ยากแล้วตอนหื้อผักบุ้ง หื้อขี้เหือ หื้อผักบุ้งขึ้น
เนาะ
ตัวนั้นคือยังคันได้จ่อจ่อแหม
พอแล้ว
เอาใส่ผักกรอบๆ
ใส่เนื้อปลาโผล่ๆ เนี่ย
เนาะ
มันสิบ่เบิดเด้ สิห่อแต่ผักกับข้าวปุ้นอยู่หั่น <laughs> เพราะนั้นเพิ่นว่าสี่ เอาสี่คนให้มันได้สี่โต มันสิเบิด
บ่เบิดก็ห่อมากินเฮือนก็ได้
บ่เบิดก็ห่อมากินเฮือน
เผาเดี๋ยวพอดีเนาะ
ที่จริงมันสุกดนแล้วล่ะพี่น้อง แต่ว่าแบบอยากเอามันให้มันฮ้อนๆ นะ ก็เอาค้างไฟไว้เรื่อย
ๆ น้ำมันกินมันฮ้อนเนาะ
เนื้อปลาแบบว่าขาวๆ เลย
เนาะ
ย่างถ่วงเวลาถ่าบ่าวกำกับกระแตน้อยลงมา ได้ยินเสียงมอเตอร์ไซค์แล้วลงมา <laughs> เอาออกเลย ฟ้าวเตรียมสถานที่พี่น้อง อยากให้กินฮ้อนๆ นะ คันเอาออกมาก่อนมันสิจังใดแหละ
เป็นจังไดตอนนี้ ซีดซาด
กินแนวคู่มื้อคือสิแซ่บขนาดนั้น ฮะ กินแนวคู่มื้อวะ
แซ่บคือม่วน
มันแซ่บคือม่วน
ม่วนกุบ
บ่อยู่จักอาทิตย์บ่
โอ้ย ตอนนี้ก็จักมื้อแล้ว
ทางนั้นเอาอีกบ่ผักน่ะ
เอาละ พอแล้ว
ตัวนี้
จกแก้ม
จัดการเลยกัน
จกแก้ม แก้มปลา
นี่เด้อ
บ่ นึกว่าจกแก้ม
มาจกแก้ม มาจกแก้มกันอยู่แถวนี้ได้
บอกว่าท่านสูตรแก้มปลา ของไผลอยอยู่เนาะ
ลืมเอาออก
กล้าตาแสบหลาย
ใส่ผักหอม
ห่อ ห่อ
แซ่บเนาะ แซ่บทั้งปลา แซ่บทั้งบรรยากาศพี่น้อง บรรยากาศก็ดี กินก็อบอุ่น
อบอุ่นค่อนข้างสิฮ้อน <laughs> แหย่กัน
มานั่งทีแรก
คนโตใหญ่แฮงเหี่ยออก
นั่งไปนั่งมาฮ้อนเด้
ใส่ละใส่มัน
แค่เดี๋ยวมันบ่ทันนั่นปานใดพี่น้อง
หาใส่ หาใส่
ของแซ่บเรา
เอาเด้อ
ใส่ปลาข่อ
พิษแต่มันอยากฮ้อน เออ โอ้
ฮ้อนแล้วมึงไอ มึงวิ่งพี่น้อง โอ้ย เห็นบ่บุ ไอห่วยๆขึ้นเลย
พุ่นน่ะ
ฮ้อน
ไข่
โอ้ย
โอ้ย ตัวนี้เฮาบ่ได้แกะมัน
แซ่บ
บ่ได้แกะมันออกไว้ก่อนเนาะ
ฮ้อน
ฮ้อน ไอห่วยๆเลยพี่น้อง
ฮ้อน กินบ่ได้
ตายเลย
แต่ว่าสิเอาออกไว้ ออกจากไฟไว้แล้ว แต่ว่าคือว่าแหละ ย่าน เออย่านมันบ่นั่น
นั่งเป่าก่อน
เป่าก็คือกินเนื้อก่อนนะ
กินหม่องอื่นก่อน เออ ตอนนั้นก็เอาไว้ก่อน
ว่าแม่นสินั่งเป่าซะก่อน
นั่งเป่าอยู่หั่นบ่ได้กินนำหมู่ได้
บ่จักแมวบ่จักหมามาถ่าแล้วบ่เถอะ
เฮ้ย พี่น้อง ใส่มือลุยอย่างเดียว มันจังแซ่บ หัวมัน
แซ่บ
แก้ม
เอาบ่วงมาให้บ่สดบ่เนี่ย
เนาะ
มันสดมัน
สดแจ่วเด้อ
ถ้าฝีมือเจ้าข่อยสดอยู่
คนละสูตรว่ะ สูตรอันนี้สดบ่ได้เด้อ แสบท้องเด้อเนี่ย ซีดซาดแท้
เผ็ด เป็นตาแซ่บยัง
<laughs>
กินเข้าไปดู
ท้องฮ้องแฮงนะพี่น้อง
มันดีขนาดเลย
มันบ่
ทั้งมันทั้งขมนะ เหมือนกันเลย
มันก็เป็นตาขมอยู่
ขมโพนป่าดีป่าเลย
มันหลายกว่า
มันก็เป็นตาแซ่บอยู่
เนี่ยเขา เอ้า บ่กินมันนี่นั่งเบิ่งกันแล้ว โอ้ย มันกำ
ดำ เอากระดาษทิชชู่มาให้ก่อนนะ
เปียก
เปียกเนาะ
เปียกน้ำหมอก
นี่พี่นางอยู่สิ เนื้อมันน่ะ
ส่วนน้ำหัวได้แล้ว
ตอนนั้นฮ้อน
ค่อยเริ่มอยู่แล้ว
ทางหาง ทางหางยังมีกลาง
เข้าอยู่บ่ครับ
พี่นาง
เนี่ย เพิ่นได้กินไส้ เริ่มอยู่เพิ่นได้
สาม
เพิ่นได้กินไส้
สามไส้เลยบ่ผู้เดียวสามตัว
สามไส้
ผู้เฒ่าเขาเจ้าว่าอันกินไส้มันสิหนาวว่าซั่น ผมบ่เชื่อดอก ผมกินแล้วบ่ค่อยหนาวปานใด แซ่บตัวครับ
หาง
นี่จัง
บ่กันนะ
บ่มีไผเอาเนื้อมันน่ะ
เออ มาซดทีหลังเลย
โอ้ หงอกพอดีขนาดเลย
งามบ่
ข้าวปุ้นอีกอยู่บ่ข้าวปุ้นเนาะ
เอาบ่
ขึ้นอีกแหน่จักหน่อย
แฟนสาวบุญยังสิห่อต่ออยู่พี่น้อง อ่ะ
โอ้ อีกแหน่
ก้าง
อุ้ย เนื้อปลา
อยู่ส่วนหางก้างหลาย
พี่อยู่ใกล้ๆ คอมันเพีย หัวมันเพีย ผสมสองน้ำจิ้ม
แซ่บเด้
สองรสชาติ
สอง
เป็นยังไง
ก้าง
ก้างให้มัน
โอ้ หาแก้ม <laughs> หาแก้มปลา
<laughs>
ไม่หน่องเนาะ
เอาเลย
หัวพอดีขนาดนั้นเนาะ บ่ต้องกินน้ำจิ้มเนี่ย
นัวเกลือ
อบเกลือ
ตัวนี้ยังอยู่เลยเนี่ย
ครับ
ยังยัง
ยังเนื้อ โอ้ย
เนื้อมันยังหัว
ยังเนื้อ ยังเนื้อพุ่น
ก้าง
เอาอีกบ่ผัก
ก็
พอแล้วมันบอก
เพราะมันเบิดพอดี ให้มันเบิดพอดีพร้อมปลานี่พุ่นน่ะ โอ้ มันยังยังอยู่ด้วยนี่ เนื้อพี่ก็เนื้อปลาด้วยนะ
เล่มแม่
มันเล่มบ่ได้ มันก็สินั่นแน่ดิ
ก้างว่าหั่น
ก้าง ใส่ได้ ก้างน้อย
ใส่ได้พี่น้องลงมาสามตัวเนาะ <laughs> ตอนแรกย่างสี่เลย เอาลงมาสี่นี่ โอ้ หลายโพดพี่น้อง
เบิดเก่า
เบิดคือเก่าแม่นบ่
โอ้ย ผู้ละตัว ตอนเนื้อ
ถือผู้ละตัว
แบ่งกันผู้ละตัวโลดบ่ จังบ่แย่งกัน
แบ่งผู้ละตัว ผู้ละตัวเลย
นี่
แย่งกันกินแต่มันจังแซ่บ
แม่นอยู่
แม่นอีหลี
แซ่บ
แต่น้อยก็เก็บก้างก่อน
ไม่ดี ต้องตาดีๆนะพี่น้อง มัวแต่แซ่บนี่บ่ไหวนะ
ด้านปีปีหนครับ เดี๋ยวมากินข้าวโฮมกัน
แม่นอยู่
เขาเอิ้นหยังเกาะ หมายปีบ่ ครั้งแรกร่วมกันครบสี่พี่น้อง เนี่ย
อ๋อ ไผเนาะ
นานๆที
บอกว่าพ่อ
ม่วนขนาดพี่น้อง โอ้ย มันโดนโฮมกัน
แซ่บเนาะ
พ่อ
ปลาหวาน
เออ บ่พอพุ่นนะ เอาอีกนะ
เบิ่งแฟนสาวบุญ
น้ำจิ้มเผ็ดเปรี้ยวหวานมาเจอกับน้ำจิ้มสุกี้
ผักหอมก็เอาไว้ข้างล่างก็มี
สดเอา
สดแม่เจ้า
นั่งเฮียงกันจังซี่พี่น้อง อันสาวบุญนี่สิหน้ามันสิเฒ่ากว่าอยู่เด้อ เพราะว่าสาวบุญอายุหลายกว่าพี่นาง
เอากว่าแล้วเว้ย
มันก็เฒ่ากว่าอายุอีกต่างหาก หน้ามันไปก่อน
หน้าตามันโกงอายุพี่น้อง
เจ้าก็บ่ย่องเมีย
พอแล้ว
หน้าโกงอายุ
อิหยังก็
ก็บ่ย่องเมียนั่นล่ะ ยังอ่อนแต่ก็ว่า
หน้าตามันโกงอายุเนาะ
เพราะว่าสาวอุบลนี่ก็ 42
จังได้ปะเนี่ย อิ่มแล้ว
อิ่มแล้ว
โอ้ย เอาไปก่อนนี่
เอาไหม
เบิ่ง แฟนสาว
น่ะ
ต่ออยู่พี่น้อง
มันได้เอาขึ้นมาแล้วพี่น้อง มันเปื้อน มันเก็บไว้บ่ได้
เพิ่นก็ต้องกินสมเพิ่นนั่นหาเนาะ
เพราะมันตึกเด้อครับ
มันม่วนเด้
แต่ผมนั่งอยู่ขอบสระ
บ่สู้กระแตน้อยบ่ได้เลย บ่าวก่ำ กระแตน้อยโดดคุบว่าแม่นกบ
สาวอุบลเป็นผู้ถ่าย
มันม่วนเด้เนาะพี่นางเนาะ มันม่วนเอ้ย อีหลี หาปลามันม่วนแท้เด้ ยามเฮาจับมันได้
ถ้าเห็นปลานี่ โอ้ย
อีหลี
ได้หาแล้วม่วน
จนย่านลืมย่านสุดเปื้อนพี่น้อง เกียกขี้ตมเลยเรา <laughs> มันน่ะว่าสิบ่ลงเลย เห็นเนาะม่วนนั่นแหละ <laughs> มาพี่น้อง มื้อนี้ก็พาพี่พาน้องมากินปลาข่อเผาเกลือ กับน้ำจิ้ม อันนี้ตำเองสูตรสาวอุบล อันนี้น้ำจิ้มหยังก็สุกี้เนาะ
สุกี้
ว่าสิกินน้ำจิ้มสูตรกระแตน้อยมื้อหน้าก่อนพี่น้อง
คลิปนี้ก็ไว้ส่ำนี้ก่อนนะจ้า ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้สาวอุบลคนเขมราฐแหน่เด้อจ้า พ้อกันคลิปหน้าจ้า ขอบ
ขอบคุณครับ